สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเรา SoundProof Brothers นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคล้ายๆกับคลิปก่อนนะฮะ ก็คือคราวที่แล้วเราพูดถึง JBL กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอีกเจ้าหนึ่งครับ กับเจ้านี่เลย Razer ครับผม เจ้านี่คือ Hammerhead Pro V2 นั่นเอง อันนี้ทุกคนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่ากล่องนี้คือมันคือของปลอมนะฮะ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาดู 5 วิธีการครับในการที่เราจะสังเกตกล่องนะครับ สังเกตกล่องยังไงให้รู้ว่าไอเนี้ยของปลอมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับผม ข้อแรกของปลอมตัวนี้นะฮะก็คือสีสกรีนครับ สกรีนของกล่องสกรีนของกล่องต่างกันยังไงนะครับ เราดูปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันนี่ลายก็เหมือนกันข้อความก็เหมือนกันใช่ไหมฮะนี่เรามาดูของจริงๆกันบ้าง อันนี้คือของแท้เลยนะฮะแท้ไม่แกะซีลเลยนะครับ ดูดิเห็นข้อต่างหรือยังครับ ความต่างอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง เห็นไหมฮะ สีของกล่องปลอมมันจะซีดกว่านะครับ กล่องแท้ก็จะเข้มกว่าเยอะเลยนะฮะ เรียกได้ว่างานสกรีนก็คุณภาพกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่2นะฮะ ข้อที่2ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือฟอนต์ครับ ฟอนต์อีกแล้วนะ ตอน JBL เราก็พูดถึงฟอนต์นะครับ ถามว่าต่างยังไงนะ เดี๋ยวเราดูกล่องนี้ก่อนฟึบเห็นไหมครับ อันนี้คือฟอนต์ด้านล่างของกล่องนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกกล่องหนึ่งนะฟึบเห็นความต่างไหมฮะ เทียบแล้วครับ นี่นะ ดูกล่องนี้นะครับ แล้วดูกล่องนี้ จะเห็นได้ว่าตัวของแท้นะครับ จะมีขนาดฟอนต์ที่หนากว่ากันเยอะเลย นี่จะบางมากเลยนะ แต่ตัวนี้กับหนามากๆเลยนะครับ ขนาดฟอนต์ก็สามารถแยกแยะได้นั่นเอง ต่อมาคือจุดเล็กๆครับ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งผมไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสติดไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้ เห็นตัวอักษร TM ตรงนี้ไหมฮะ TM ตรงนี้ TM ตรงโลโก้นะครับ อันนี้คือของปลอมนะ เดี๋ยวดูของแท้นะครับ TM อยู่นั่นเห็นไหมครับ TM เล็กๆตรงนั้นนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าขนาดของตัวอักษรเล็กๆตรงนั้นนิดเดียวเองฮะ ที่ต่างกันนะครับ ก็คือของปลอมจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากนะครับ แต่ของแท้ก็จะเล็กมากๆเลย เล็กนิดเดียวเอง มาที่ข้อ4ครับ ข้อ4ก็คือ นี่เลย อยู่ด้านหลังเลยครับ เราโฟกัสนิดหนึ่ง ของแท้ครับ มันต้องมีนี่ครับ สติกเกอร์ผู้นำเข้าเห็นไหม สติกเกอร์ด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งของปลอม ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็จะแยกแยะออกมาได้นะครับ สุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเลยเป็นข้อสำคัญมากนะฮะ ก็คือนี่ครับสติกเกอร์ Synnex นั่นเองนะครับ Synnex ก็เป็นผู้นำเข้านะครับ ฉะนั้นถ้ามีสติกเกอร์ Synnex อยู่ก็มั่นใจได้เลยว่ามีประกันแน่ๆนะครับ แล้วก็สินค้าก็สามารถส่งเคลมได้กับ Synnex นั่นเอง ฉะนั้นถ้าสินค้าของแท้ต้องมีสติกเกอร์ Synnex นั่นเองครับ ซึ่งของปลอมไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีเลยเปล่ากันเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือคร่าวๆของของแท้กับของปลอมนะครับ ซึ่งวิธีการแยกแยะเนี่ยนะครับมันเป็นวิธีการดูภายนอกคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะชัดเจนไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่คิดว่าน่าจะช่วยในการเลือกสินค้าได้ดี นะครับสำหรับใครที่ไปดูของแล้วก็เห็นของแล้วอยากได้นะครับ ก็ลองเทียบกล่องดูนะครับ ลองดูว่าต่างกันยังไงนะฮะ แต่จริงๆแค่ราคาก็เห็นชัดแล้วนะครับ ถ้ามันถูกมากๆก็คงไม่ใช่นะฮะ ยังไงก็ลองดูกันดีๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถดูได้นะครับอันนี้แถมก็คือจะเห็นแพ็กเกจเห็นไหมครับ ทาง Synnex ก็จะซีลมาทั้งกล่องเลยนะฮะ ซีลมาอย่างดีเลยนะครับ เพียงแต่ของปลอมเนี่ยนะครับเขาจะติดสติกเกอร์มาแผ่นเดียวตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมกรีดไปแล้วนะ เนี่ยติดสติกเกอร์มาแผ่นเดียวตรงนี้เลย เขี่ยไป นะครับ อ่ะ นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 วิธีการสังเกตกล่องของ Razer นะครับ Hammerhead Pro V2 นั่นเอง ซึ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่มีวิธีการอย่างอื่นที่จะสังเกตได้อีกนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ใจดีก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ